สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องหอมเองก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ เช้าของวันนี้จะเปลี่ยนสถานที่แล้ว แต่ว่าจะเอาของฝากไปฝากคนที่บ้านสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านบอกว่ายังไงเหรอ
เอาน้ำทะเลกลับบ้านเลยนะ
เอาน้ำทะเลไปฝากหน่อยนะคะ น้องพลอยหอมนี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ บอกว่าเอามาสองสามขวดเลยนะคะทรายด้วย เพราะว่านางอยากไปเล่นทรายเหมือนในคลิปเด็ก ๆ ที่เขาเล่นกันอะเวลาจับกองทรายแล้วก็จับแล้วก็มันจะเป็นกองเป็นพระธาตุแหลมๆอะไรเงี้ย นางอยากเล่นนะคะ นางก็เลยบอกว่าเอาทรายมาสองสามขวดนะคะ น้ำด้วยอะไรอย่างงี้นะคะคนที่บ้านนะคะพ่อแม่บอกว่าอยากเออเอาน้ำทะเลมาฝากหน่อย เห็นเขาบอกว่ามันเค็มเค็มจริงไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ นี่เตรียมของฝากแล้วเตรียมแล้วที่จะ ไปเอานะคะ เอาทรายทรายปนไหมเอาทรายปนกับน้ำไหมหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่
ไม่เนาะ
ทรายไม่ต้องเอาก็ได้
ทรายไม่เอาเอาน้ำอย่างเดียวนะคะ
หรือว่าเอาทรายไปหนึ่งขวด
เขาจะให้เอาไปเหรอ
ให้น้องไปหอ รู้น่าจะให้อยู่
เอาไปนิดเดียวเอาใส่เอาไปแค่ครึ่งเอาแค่ครึ่งขวดก็พอทรายแล้วก็ที่เหลือเติมน้ำข้างบนนะคะนี่อยู่ทะเล ลมแรงไปหน่อยนะคะ แดดร้อนมาก ไปเดี๋ยวให้พี่พลไปตักทรายกับเอ่อน้ำทะเล โอ้โหช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ดูเช้าตั้งแต่เช้าเลยมีเอ่อคนมาเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> ดูพี่พล ดูพี่พลเอาน้ำทะเล <laughs> ตลกจริงๆเลย สั่งของฝากไม่สั่งอะไรสั่งน้ำทะเล <laughs> เออ เอาทรายปนไปข้างในหน่อยโซ ทรายไปทรายใส่ไปครึ่งขวด ตลกไหมอ่ะ คนมองไหม ได้แล้วนะคะหนึ่งขวด <laughs> เออทรายทะเลจริงๆอ่ะ มันจะละเอียดมันจะนุ่มๆ เอาข้างล่างก็เอาไม่เป็นไร มันก็คือทรายทะเลนั่นแหละ เพราะว่าที่พัทยานะคะ ส่วนข้างบนหาดข้างบนอ่ะ มันจะเป็นชะทรายที่เขาเอามาถมเองนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยละเอียด แต่อันนี้เป็นทรายทะเลจริง ๆ มันก็จะเม็ดเล็กละเอียดมากนะคะ เศษขาวๆนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าใช่เปลือกหอยไหมนะคะ ดูขาวๆขาวๆนะคะ พอแล้ว พอแล้ว อันนี้เดียวก็พอเดี๋ยวเขาไม่ให้เอาไปนี่ทำไง <laughs> คนอื่นเขามองอยู่ บอกว่าทำอะไร เอาน้ำทะเลใส่ขวดนะคะ <laughs> คนอื่นเขามองกำลังสงสัยอยู่นะคะ เปลือกหอยเหรอ
ต้องไปหวานสั่ง
น้องไปหอมสั่งเปลือกหอยนั่นไงสวยๆเนี่ย เออเอาเอาเทใส่ไปเอาไปใส่ไปในขวดเลย
เอาไปได้หรือเปล่าหรือไม่ได้
ไม่รู้ เอาไปก่อน อันใหญ่ๆมันเราใส่ไม่ได้หรอกมั้ง อันเล็กๆเอาใส่ในขวดน้ำสิ อันเล็กๆเอาใส่ไปในขวดน้ำเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย
หอยนางรม
เอาเร็วๆพี่ก้องเขามารอแล้ว <laughs> ตลก ใหญ่ไปไม่เอาเอาทำไมอ่ะ
หอยหรือเปล่า
มันไม่มีถุงใส่อ่ะก็หอยนางรมนั่นน่ะ เอาเล็กๆก็พอ โอ้โหคลื่นน้ำแรงดูเด็กๆน้องๆเล่นน้ำกันแบบไม่กลัวเลยอ่ะ น้องหอมเล่นยังเสียวๆเลย เสียวอกนะคะเวลาเราแช่ในน้ำนานๆมันจะรู้สึกแบบว่าหายใจยากนิดหน่อย ไหนได้ยังเปลือกหอยอ่ะ พอแล้วเนาะ ถ้าเอาเยอะเดี๋ยวกลัวเขาไม่ให้เอาไป ป่ะ ที่น้องหอมอยู่ที่พักนะคะติดใกล้กับเอ่ออะไรชาวเลหรือเปล่าเขาเรียกหรือไหมคือคนที่ชาวอุโมงค์อ่าที่เขาไปหาปลานะคะ นี่ข้างบนแต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะคะเขาก็อาจจะไม่มีแล้วไหมอู้หรือว่าเขากำลังออกไปหาปลา เขากำลังออกไปใช่ไหม ตอนนี้น้องหอมที่น้องหอมอยู่นี่คือจะเป็นเอ่อเอ่ออะไรพัทยาใต้นะคะก็อยู่ไกลหน่อยอยู่ อยู่ใกล้กับเอ่อคนเขาหาปลากันนะคะ
ตอนนี้นะคะเดินทางออกจากพัทยานะคะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปราชบุรีต่อค่ะนะคะ วันนี้น้องหอมเลยขอให้พี่ก้องกับน้องหอมนะคะ พาน้องหอมท่าเดื่อไปหาพ่อกับแม่ที่ราชบุรีค่ะ หลายคนนะคะแอบสงสัยว่าทำไมน้องหอมพูดภาษาไทยชัดจังนะคะ ที่แท้ก็มีพ่อเป็นแม่เป็นคนไทยนี่เองนะคะ ขอบอกในคลิปนี้เลยนะคะว่าพ่อกับแม่แท้ๆของน้องหอมนะคะ ได้แยกทางกันตั้งแต่น้องหอมยังเด็กแล้วนะคะ ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าพ่อที่ราชบุรีจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่น้องหอมก็นับถือเหมือนเป็นพ่อแท้ๆคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าพ่อใจดีและรักลูกหลานทุกคนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องหอมมาอยู่ที่ ราชบุรีนะคะจากพัทยานะคะตอนนี้มาลงอยู่ที่ราชบุรีมาหาพ่อกับแม่ค่ะนะคะทุกคนที่มีพี่ๆหลายคนนะคะที่ถามน้องหอมเข้ามาว่าอยากเจอแม่น้องหอมนะคะวันนี้มาอยู่ที่ตลาดนัดที่แม่น้องหอมขายของเลยเดี๋ยวจะตามไปดูนะคะจะพาพี่ๆทุกคนทางบ้านไปดูว่าพ่อแม่น้องหอมขายอะไรบ้างนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยมา สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
คุณแม่
โชคดี
วันนี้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  คุณแม่คุณแม่ คุณแม่เหมือนกันไหม
บายขายของค่ะ
คุณแม่ขายของ <laughs> เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมคะ เหมือนไหมไม่เหมือนเหมือน <laughs> เหมือนไม่เหมือนอย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะ วันนี้มาดูตลาดที่แม่ขายของเลย
ค่ะค่ะ
ตลาดตรงนี้เขาเรียกอะไรแม่
นัดหัวคลองหนองอ้อ
นัดหัวคลองหนองอ้อนะคะ
หัวคลองหนองอ้อ
ใครผ่านมาทางนี้สามารถแวะมาอุดหนุนพ่อกับแม่ได้นะคะ
ค่ะ
นี่พ่ออยู่ตรงนี้
เรียกอย่างนั้นถูกไหม
นี่สวัสดีค่ะพ่อ
ทำยูทูบ
จ้าสวัสดีจ้า
พ่อน้องหอมเองนะคะ ตอนนี้ออกมาขายของช่วยแม่ขายของอยู่นะคะ ตื่นเต้นมีคนมองเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันหน่อย ไปดูหน้าร้านหน่อยมีของกินอะไรขายบ้าง
อ่าไปดูหน้าร้านไปดูหน้าร้านไป เนี่ยเพื่อนเพื่อนมวลมันอยู่นั้นเดี๋ยวกัดดีจ้า คือนะ ตามตามมองอย่างนี้
นี่ อันนี้เป็นถั่วดำกะทิใช่ไหม
อ่าใช่
กะทิถั่วดำมาใกล้ๆสิ
กะทิถั่วดำ กะทิถั่วดำ
กะทิถั่วดำ
อันนี้สาคูเปียก
อันนี้ สาคูเปียก
อันนี้บัวลอย
อันนี้ บัวลอย บัวลอยอยู่ตรงนี้ บัวลอย
บัวลอยอันนี้รวมเม็ด อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์
อ่า ขนมหวาน ลอดช่องสิงคโปร์รวมมิตร
อ่า
อ่า
อ่าลอดช่องสิงคโปร์
แม่
ข้าว
นี่ข้าว
จ๋ารับอะไรบ้าง
เหนียว
เหนียว
ครับ
ข้าวมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงแต่ไม่มีมะม่วงแต่มีแต่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง
วันนี้
อันนี้ลอดช่องสิงคโปร์ยี่สิบจ้าเจ๊หวานมัน
วันนี้มะม่วงหมดแล้วตอนนี้ช่วงนี้
อันนี้บอกเลยว่าของโปรดเลย
กะทิสดนะจ๊ะ
ของโปรดเลยนะคะเนี่ยอร่อย
ค่ะค่ะ ไป
อันนี้ อันนี้ข้าวขายเป็นกิโลเนาะ
เจ๊กี่ถุงเลือกเลยจ้า อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงมีข้าวเหนียวถั่วดำ
ข้าวเหนียวมะม่วงแต่ยังไม่มีมะม่วงเพราะว่าช่วงนี้มะม่วงมันหมดนะคะ
มะม่วง หมดแล้ว
ที่จริงปกติแม่จะขายเยอะกว่านี้ จะมีทั้งทุเรียนแล้วก็มีมะม่วงสุกนะคะ แล้วก็
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมา
มีอะไรเยอะแยะเต็มร้านเลย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีก็เลย
มีข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวหน้าปลาสังขยา
มีอันไหนก็ขายนั้นก่อน อืม
มาเลยจ้ะเจ๊อะไรมา
อ๋ออันนี้คือข้าวเหนียวแดง
ค่ะค่ะ
นี่หน้าปลา
ข้าวเหนียวอะไรนะ
หน้าปลา
ข้าวเหนียว
อืม
เอาสักเท่าไหร่ดีจ๊ะ
ขายกล่องเท่าไหร่คะพ่อ
กล่องยี่ห้า
กล่องยี่สิบห้าบาท
ครึ่งโลค่ะจ้ะ
ยี่สิบห้าจ้ะ
อืม
ครึ่งโลฮะครึ่งโลแปดสิบ
อันนี้แหละคืออาชีพของพ่อกับแม่น้องหอมที่มาขายตามตลาดนัดนะคะ ก็ไปหลาย ๆ นัดเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่
นี่หน้าปลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ปลา
หน้าปลา
น้ำหัวคลองหนองอ้อ
อ๋อข้าวเหนียวกะทิเหมือนกันแต่เป็นหน้าปลาใช่ไหมอันนี้ก็ยี่สิบห้า
เหลือหน้าปลา
เจ๊อะไรเพิ่ม
เหมือนกัน
ใช่
อย่างเดียวนะ
เอาเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะซื้อของ
<laughs>
<laughs> ขายดีมากใกล้หมดแล้ว เพราะว่าเพิ่งมาถึงเหมือนกันนะคะ
ยี่ห้าเจ๊
ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านนะคะ ที่รู้จักสถานที่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
เจ๊ยี่ห้า
ก็สามารถมาแวะอุดหนุนพ่อแม่น้องหอมเยอะๆนะคะ มาช่วยกันนะคะ
ตึง
<laughs> ก็คือจะมี
ครึ่งโลนะครึ่งโลนะจ๊ะ
มีหลายนัดเลยนะคะที่แบบพ่อแม่ไปนะคะ ก็จะมีวัดหนองโพใช่ไหมคะพ่อ
เออไม่ใช่หนองอ้อ
ใช่
วัดหนองโพ
ตลาดเออตลาดหนอง
วัดหนองโพ
แล้วก็ตลาดหนองโพ
อ้อ
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนั้นกะทิมัน
หัวคลองหนองอ้อ
หัวคลองหนองอ้อ แล้วก็มีที่ไหนอีกอะคะ
วัดบ้านเลือก
ก็พรุ่งนี้ก็วัดบ้านเลือก
วัดบ้านเลือกนะคะมีหลายสถานที่เลยนะคะ
อ่า
ก็จะจะไปแบบทุกนัดที่แบบเขามีตลาดนัดอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้มาที่นี่นะคะ จำผิดอีกเอาลืมอีกแล้ว
เริ่มมีแล้ว
<laughs> เพราะไม่เคยมา หัวคลองหนองอ้อใช่ไหมคะ
ตรงนี้มันเรียกหัวคลองหนองอ้อนะ
หัวคลองหนองอ้อใช่ไหมคะอ่า
นะ อืม
อ่าค่ะ
ก็
มันมีหัวคลองนครชุม
ก็จะมีวันของ
อีกที่หนึ่งที่นู่นใช่ไหม
ก็จะมีวันของตลาดนัดนะคะ ก็คือวันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะวันจันทร์ไปนู่นวันศุกร์ไปนี่วันอังคารไปนี่อยู่นู่นอยู่นี่
ขอบคุณมา ก เจ๊อะไรมา
ก็คือไปตามตลาดนัดเลยนะคะ ทุกคนที่
ไปทั่วไปทั่ว
อ่ามาเที่ยวตลาดนัดหรือว่าเห็นพ่อแม่ของน้องหอมนะคะสามารถ
สามสิบสองถุง
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ อุดหนุนเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าอ่ามีคนที่รู้จักน้องหอมนะคะ ที่อยู่ราชบุรีเยอะเลยนะคะ บอกว่าอยากรู้จักพ่อแม่น้องหอมนะคะวันนี้ก็พามาออก
เจ๊จ๋ารับอะไรดีครับ
มะม่วงไม่มีเจ๊มะม่วง
คลิปด้วยแล้วนะคะ
มะม่วงไม่มีแล้วหมด้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สุกหมดแล ว
ดูดูขายดีมากเลยใกล้หมดแล้ว
ดูดิเนี่ย
งวดที่แล้วเราได้แต่มะม่วงไม่ได้ข้าวเหนียว
ไม่ได้ข้าวเหนียว
เออ
วันนี้ได้จะได้ข้าวเหนียวแต่ไม่ได้ม่วงก็เลยจะเอา
ปีนี้หมดแล้วปีนี้หมดแล้วนะ
จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินทีละลูกหวานเจี๊ยบ
ใช่ นะหวานมากหวานหวานจริงๆหวานจริงๆเอาน้ำเอาน้ำกะทิด้วยป่ะเอาน้ำกะทิด้วยป่ะ
มันไม่หมด ตอนเนี้ยมะม่วงมันแตกใบอ่อนนะเนี่ย แล้วมันจะกินไม่อร่อยแล้ว
ไปไป
วันวันนี้กินข้าวเหนียวก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังซื้อมะม่วงกินแทน
มาแล้วลูกหลานมาเยอะแล้วนะไปเที่ยวมา
ใส่ตู้เย็นไว้ตู้เย็นกินหมดเมื่อวาน
นะคะหวานมันหวานจริงๆน้ำดอกไม้หวาน
ใช่
หวานมากสวนใช่
ล่องอาทิตย์ที่แล้ว
แม่ค้าแม่ค้าก็ปากหวาน
ต้องสวนหวานมากเลยค่ะ หวานมากเลยค่ะหวาน
แม่
เจี๊ยบ
มากเลยค่ะเจี๊ยบเลย
แม่ค้าก็ปากหวานเหมือนกัน
หวานจริงๆหวานจริงๆต้องต้องปีหน้าเราเจ๊ปีนี้
ตั้งใจจะมา
รับอะไรไหมคะยี่สิบบาทยี่สิบบาทค่ะ ใช่หรือเปล่า
อาจ้าหกสิบจ้า
มาทางนี้สุมานี้มาทางนี้
ถุงละยี่นะคะถุงละยี่นะคะ ยี่สิบทุกอย่างนะคะขอบคุณมากนะ ไม่ได้แค่กับซื้อได้ อันนี้แบบ สวัสดีมากมาก
บัวลอย
เห็นไหม กินอะไรลูก
บอกเลยว่า
อะไร
ฝีมือน้องฝีมือแม่ของน้องหอมนะอร่อยมาก
บอกดิบอกมะม่วงก็ได้ อะไรอ่ะ
ไปขายที่ไหนหมดทุกงาน ไม่มีคำว่าเหลือ อร่อย
จะซื้ออะไรไปเลยไปกินอะไรก็กินมาม่าผัดอยู่ตรงนู้นลูกไป ไปซื้อเลยนั่นน่ะไปด้วยกันนั่นน่ะไปด้วยกันแล้วก็ไปกินคนละครึ่งนะ
ถ้า ไปที่ตลาดไหนถ้าเจอแม่ค้าปากหวานอย่างนี้ได้เลย
ได้ค่ะลูกได้ค่ะสองถุงนะคะ
ใช่เลยคือคนนั้นแหละแม่น้องหอม
ถุงละยี่
คือบอกเลยว่าเสียงดังปากหวาน
จ้า ยี่สิบสี่สิบน้องสาว
ฟังฟังฟัง
อ่ะอะไรหล่นนะอะไรหล่นนะว้า
จำเสียงไว้ดีๆนะคะ ถ้าไปตลาดไหนเจอเสียงแบบนี้ใช่เลยแม่น้องหอมนะคะ เสียงดังเหมือนกัน อร่อยหมดเลย
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากเลยค่ะทุกอย่างอร่อยนะคะ
ห่อไม่ทันนะคะ ห่อไม่ทัน ที่จริงปกติคือแม่จะห่อใส่ถุงแล้วก็เรียงไว้อันนี้ดูเอ่อห่อก่อของที่ห่อไว้คือหมดแล้วนะคะ
ได้ค่ะมีมะม่วงเดี๋ยวให้พี่บอก สองสี่ นะหกสิบค่ะขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ
ของที่ห่อไว้หมดแล้วเพราะว่าห่อไม่ทัน ปกตินี่คือจะห่อแล้วก็เรียงไว้แบบหน้าร้านเต็มเลยนะคะ
แล้วไปกินมาม่าหรือยังเด็ก
แต่ว่าตอนนี้ขายหมดดี
รับอะไรคะน้องๆรับอะไรคะเจ๊ดูก่อนไหมนะคะ
ห่อไม่ทัน
ทุกอย่างอร่อยนะคะ
ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดเลยแม่
ทุกอย่างยี่สิบสังขยายี่ห้า
ถ้ามี ชุดหลังถ้ามี
อืม
โอ้ยถ้าลงอย่างนี้ถ้าคนรู้จักแม่เขาก็รู้เราเป็นใครแม่ดัง
ก็ซื้อได้ตลอดครับ
รู้แน่
ที่สุดในหนองโพ
แน่นอน <laughs> ทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะ ถ้าถ้าถุงหนึ่งร้อยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะคะ ยี่สิบบาทนี่ถูกสุดแล้วค่ะ ลองถ้าลองไปทำกินที่บ้านอ่ะ มันจะต้องซื้อ
หนูจะไปซื้ออะไรลูกจะไปซื้ออะไร
เครื่องมืออุปกรณ์หลายอย่างไม่จำเป็นเลยมาซื้อยี่สิบบาทได้กินอิ่มท้อง
เหรียญบาทไปเลยลูกเหรียญบาท
น้องๆรับอะไรคะ
ครบเลยทีเดียวนะคะ
ได้น้องจะซื้อข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้จ้ะ
เท่าไหร่จ้าครึ่งโล ครึ่งโลแปดสิบ ข้าวเหนียวอร่อย
น้องเอาห้าสิบก็พอ กินคนนี้สามสิบพอ <laughs> ลงมาหน่อยนึง
มาทั้งทีเอาทุกอย่างเลย
เอาสี่สิบเอาห้าสิบแต่น้อง
อย่างละนิดเพราะกินทุกอย่างไม่หมดแน่นอน
สิบนะ รับอะไรดีค่ะรับอะไรดีคะ
เพราะว่าก่อนจะมาโทรหาแม่ก่อนแล้วนะคะ
แวะดูก่อนแวะดูได้นะคะ
ก็เลย มาถึงสถานที่เลยทีเดียว
กินไปกระเทียมไหมจ๊ะ
เอาน้ำกะทิเลย รวมเม็ดจ้ากะทิสดเลยค่ะ กะทิสดๆเลยเจ๊รับอะไรดีคะ ยี่สิบจ้ะถุงละยี่ทุกอย่างเจ๊กะทิสดๆอร่อยมากเลยค่ะ
ข้าวเหนียวครึ่งกิโล
ได้ค่ะ แล้วเพิ่มไหนไหม จ้ะ
ที่บ้านอบกล้องมันสุก
อ๋อได้อร่อยมากเลยอบรองอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณมากเจ๊รอบสองแล้วนะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
จ้าขอบคุณมากจ้าเจ๊รับเลยค่ะถั่วนิ่มทุกอย่างรวมมิตรก็มีกะทิสดๆจ้ะ เข้ามาดูกันค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยจ้าขอบคุณมากเลยจ้า ข้าวเหนียวมะม่วง กะทิราดหน่อยๆดิอะกะทิราดนิดๆอันนี้อันก็พอ จริงๆกะทิอยู่นี่นะให้ดู ใส่รูปเลยข้าวเหนียวมะม่วงจ้า
ข้าวเหนียวมะม่วง คือที่จริงอ่ะหน้านี้มันมะม่วงมันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแม่เก็บมะม่วงไว้ให้นี่
ใส่ใกล้ๆเลยนะ
เก็บมะม่วงไว้ให้ไม่งั้นกลัวลูกสาวไม่ได้กินนะคะ เก็บมะม่วงแช่เย็นไว้หลายวันเลยนะคะ พอมาถึงเน่าพอดี <laughs> ไม่ใช่นะคะเราเล่นค่ะนี่ข้าวเหนียวมะม่วง เพราะว่าช่วงนี้มะม่วงมันหายากแล้วนะคะ ก็เก็บไว้เอ่อพ่อกับแม่รู้ว่าหนูจะเอ่อน้องหอมจะมานะคะ ก็เก็บไว้ให้นะคะ คำใหญ่ๆเลย อืมอร่อยมาก อร่อยมาก ข้าวเหนียวนุ่มๆ
สองชั้นเลยใช่ป่ะ
มะม่วงหวานๆ
น้ำยังไม่เดือด
อืม
ขยะเราตีนี่เข้าไป
ชอบข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวมันนุ่มมาก ไม่ไม่ได้หวานมาก และไม่ได้จืดมากนะคะกินได้แบบพอดีพอดีเลยอ่ะเข้ากันมาก
จะหวานมันจะหวานมัน
อืมหวานหวานมันมันๆ อร่อยมาก เดี๋ยว จะต้องซื้อไปซื้อหาซื้อทุเรียนมาแล้วก็กินกับข้าวสักหน่อย
แลกไปก่อนใช้ไปก่อน ไม่พอค่อยแลกกันใหม่
อ่ะ
พออยู่เมื่อกี้พี่ออกมาในกระเป๋าสามร้อย
มีร้อยแปดสิบเอง
เหรียญก็ไม่มี กะทิอีกหนึ่งถุงจ้ะเราสักครู่นะคะสักครู่นะคะ เจ๊มา
ตามสวนที่ผมไปรับอ่ะมันหมดแล้ว
ได้เดี๋ยวน้องสาวหนูไปเอาถั่วดำในถุงนึงก่อนพ่อเอาถั่วดำไม่ถุงนึงก่อนให้วายพ่อมามามาเดี๋ยวพี่ไม่ได้กินมานานเขารอ
ไป ไปห้างอะไรแป๊บเดียวกลับแล้วพี่บัตร
นะสวัสดีสวัสดีพี่เขา
ไม่ต้องถามเลยว่าลูกใคร
อ๋อจริงอ่ะ อืม
หน้าพิมพ์เดียวกันเลย
จริงอ่ะโอ้ยขอบคุณมาก
หน้าพิมพ์เดียวกันเลยรู้เลย
เนี่ย พี่เอกโทรหาแล้วใช่ป่ะ น้องสาวแค่นี้นะจ้าโอเคค่ะ
คุยกันแล้ว
อาทอนทอนทอนพี่เขาเจ็ดสิบหรอก ทอนพี่เขาเจ็ดสิบหรอก เอาไปเลยเอาไปเลยใส่กล่องไปเลย ไม่มีก็เอาเหรียญไปเอาแบงค์แล้วก็เอาเหรียญไป จ้ะขอบคุณมากเออน้องเขาครึ่งโลเดี๋ยวลืมของเขาสั่งข้าวเหนียวไปครึ่งโล
จากที่ช่วยพ่อกับแม่ขายของนะคะ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้ก็จะขอกลับบ้านก่อนเลยค่ะ
ไม่มีแล้วลูก
เพราะว่าน้องหอมมีธุระที่จะต้องไปทำนิดหน่อยนะคะก็เลยจะขอกลับบ้านก่อนเลยค่ะ
กลับบ้านได้แล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
จ้ะโชคดีนะ
สวัสดีค่ะ